ผมแจ็คนะครับ หรือในวงการเรียกกันแจ็ค VJ นะครับ เป็นเจ้าของอู่ VJ Workshop นะครับ ในวงการผมเปิดอู่มาทั้งหมด 20 ปีครับ ในวงการ drag จริงๆ น่าจะประมาณ 18 ปีเริ่มแรกผมก็แข่ง Cefiro เครื่อง RB ไปก่อน สมัยกองบินราชบุรีครับ ก็แข่งจนคลอง 5 เปิดก็เริ่มแข่งที่คลอง 5 มาตลอดครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ ผมมองว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ มันจะทำให้คนทั่วไปยอมรับวงการ drag มากขึ้น แล้ววงการ drag ก็จะก้าวไปสู่อินเตอร์มากขึ้น แล้วก็มีคนยอมรับมากขึ้น ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้น แล้วก็จะมีมาตรฐานการรองรับหลาย ๆ อย่างมาทำให้การ safety ความปลอดภัยของนักแข่งของรถยนต์ดีขึ้นครับจริง ๆ แล้วงานนี้ผมเตรียมไว้ 2 คันครับ แต่เสร็จจริงน่าจะเป็นคันนี้ครับ FT86 Space Frame ครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถเก่าของพี่เอกราช แล้วผมก็เอามาทำการปรับปรุงในส่วนเครื่องยนต์ช่วงล่างให้มันพัฒนาถึงให้พัฒนารองรับกับแรงม้าปัจจุบันให้มากขึ้นครับใจว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอยากเห็น 7 ต้นๆครับ แต่คันนี้เคยวิ่งไว้ 7.8 เมื่อ 7 ปีที่แล้วครับ ตอนนี้น่าจะดีกว่าเดิม เพราะว่าองค์ประกอบหลายอย่างเราเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากครับ คนที่ทำ Super Max ตอนนี้นะครับ ยังไงเจอกันนะครับ วันที่ 9 10 มีนานี้นะครับ เจอกันนะครับ งาน Bangkok Drag Record ครับ แล้วเจอกันครับผม